สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยนะคะส่องเลขธูปเสี่ยงทาย แก้บนพระยาพิชัยดาบหัก พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่าน ต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ ซึ่งสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวเลขในใจนะคะ วันนี้ทีมงานก็ได้มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก ณ ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้มีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางมาสักการะ บางส่วนเตรียมเครื่องบวงสรวง ขนมข้าวหวาน ผลไม้ไก่ไข่ต้ม หัวหมูน้ำชากาแฟ น้ำเขียวน้ำแดงเครื่องบายศรี พร้อมทั้งบูชาปูนปั้นไก่ชน ปูนปั้นนักมวย ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสิ่งที่พระยาพิชัยโปรดปราน นำมาสักการะแก้บน เนื่องจากมาขอพรจากท่านแล้วประสบความสำเร็จ โดยได้มีประชาชนนำเครื่องบวงสรวงพร้อมบูชาไก่ชนหนึ่งคู่มาสักการะแก้บน หลังจากขอพรให้พ่อของตนหายจากอาการเจ็บป่วย และยังมีนางบางออนได้นำหัวหมูห้าหัว ปูนปั้นไก่ชนห้าคู่ พวงมาลัยดาวเรืองเก้าพวง พร้อมจัดชกมวยถวายห้าคู่ ชกที่หน้าลานอนุสาวรีย์แก้บนหลังสมหวัง ขอพรให้ลูกสาวสอบบรรจุข้าราชการได้ ซึ่งก็ได้มีการจุดธูปตัวเลขเสี่ยงทาย โดยพบว่าเลขธูปที่ปรากฏธูปก็แตก โดยมองเห็นเป็นเลข เก้าสามเจ็ด เก้าสามเจ็ด อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าว เป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ